เรียบร้อยครับเข้าแล้วอ่ะวันนี้นะครับวันนี้เรา จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน พูดผิดพูดถูกไม่เป็นไรผู้ฟังเขาจะไปพิจารณาเองว่าอะไรใช่ไม่ใช่แต่วันนี้เราจะฝึกพูดกัน นะพระอาจารย์จะมีคำถามให้ท่านก็ ออกมาพูด จับประเด็นไอเดียของเรื่องนั้นมาแล้วท่านก็พูดไปผิดถูกไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราไม่ใช่ นักปราชญ์ใช่ไหมแต่เราเรียนรู้ที่จะเป็นนักปราชญ์ใช่ไหม ใช่ไหมครับต้นไม้ที่มันโตเนี่ยมันมาจากเมล็ดต้นเล็กๆนะครับ ใช่ไหมก่อนที่มันจะโตเป็นต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาให้นกให้หนูมันอาศัยอยู่ก็เกิดจากเมล็ดเล็กๆครับ ใช่ไหม ทุกอย่างเริ่มต้นจากเล็กๆหมดครับ นั้นวันนี้ท่านมาเรียนวันหน้าท่านอาจจะเป็นนักพูดนักเทศ เป็นนักวิชาการที่ ที่แบบจับตัวได้ยากใช่ไหม <laughs> หรืออาจจะ ออกรายการครั้งเดียวแล้วก็ดับไปเลยก็ได้ <laughs> ใช่ไหม อ่ะดูกระดานก่อนเวลาท่านพูดเสร็จแล้ววิดีโอจะไปอยู่ที่ไหนครับวิดีโอจะอยู่ที่นี่ครับอ่ะเดี๋ยวจัดเปิดให้ดู วิดีโอจะมาอยู่ที่นี่ครับอ่าท่านกลับไปอ่ะท่านท่านดูได้เลยนะ ผมลงจากนี้เสร็จไปปุ๊บผมจะเอาขึ้น เว็บไซต์ทันทีครับอ่ะ จะไปอยู่ที่นี่ครับรอไว้เดี๋ยว เน็ตช้านิดหนึ่งครับอ่ะ ท่านกลับไปแล้วท่านไปดูได้เลยนะ ท่านไปดูได้เลย นั้นใครออกมาพูดก็ไม่ต้องกลัวผมจะให้ท่านแสดงออก นะ อ่ะโอเคนะแล้วมันจะไปอยู่ที่ไหนครับอ่ะรอนิดหนึ่งเน็ตมันช้าครับ คลิกตั้งนานยังไม่มาเลย เน็ตมันอ่อนครับอ่ะโอเค เน็ตก็วิดีโอของท่านก็จะไปอยู่ที่นี่ครับ ไปอยู่ตรงนี้ ไปที่เว็บสาขาพุทธนะครับ เข้าเว็บวิทยาลัยก่อนแล้วก็มาที่สาขาพุทธแล้วก็มาที่พระมหาสุเวชวชิรญาโนตัวนี้ชื่อผมในเมนูนี้นะผมจะซ่อนไว้ที่นี่นะ เดี๋ยวแป๊บเดียว อ่ะท่านก็เปิดเข้าไปตรงนี้นะครับปุ๊บผมจะไปไว้ที่ไหน ผมจะไปไว้ที่วิชาที่เราเรียนกันครับวิชาของเราคือวิชานี้ ครับพุทธปรัชญาเถรวาทจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เสร็จแล้ว เน็ตมันจะช้ามากเลยนี่ยังไม่โผล่มาเลยครับ เนี่ย ภาพไม่มาเลยคือมันมาช้าครับ และท่านก็ไปที่พุทธปรัชญาเถรวาทนี่ครับ พระอาจารย์จะมาไว้ที่ไหน อ่ามาไว้ที่ พระอาจารย์ยังไม่ได้ทำมันนั้นไว้นะเดี๋ยวพระอาจารย์จะไปสร้าง e-learning ไว้ e-learning ก็คือที่เป็นวิดีโอใช่ไหมครับต่อจากนี้นะ เนี่ยจะมีเมนู e เมนูอย่างนี้เดี๋ยววันนี้อาจารย์ทำแป๊บเดียว นั้นวิดีโอท่าน มาที่วิชาพุทธปรัชญาเถรวาทแล้วก็จะมาอยู่ตรง ตรงนี้นะครับนะจะสร้างเมนูอีกตัวหนึ่งว่า e-learning ก็จะเป็นวิดีโอนะ จากที่พวกเราออกมาพูดนี่แหละผิดถูกไม่เป็นไรอ่ะเริ่มเลยเนาะอันนี้ชื่อจดมาให้ผมใช่ไหม ผมมีชื่อท่านอยู่ อ่ะเดี๋ยวผมเอาชื่อท่านมา
เอาเลยตัวได้ต้อง
อ่าชื่อของท่านอยู่ตรงนี้อ่าโอเค โอเคเรียบร้อยตรงเนาะ ตรงเนาะ ตรงเนาะโอเคครับเดี๋ยวพระอาจารย์ทำให้เล็กลง สิบสองลูกอ่ะ อืม เอางี้ พระอาจารย์จะไม่เป็นคนชี้เองเออรายชื่อพระอาจารย์ทำเป็นรายชื่อเป็นกระดาษแล้วไว้ว่าจะจับฉลาก เราเริ่มต้นจาก ถ้าเป็นภาษาไทย เริ่มต้นจากอักษรกเนาะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเริ่มต้นจาก A ถึง Z โอเคไหม นั้นวันนี้ คนที่ชื่อขึ้นต้นด้วยอักษรภาษาไทย มาก่อน อันดับหนึ่ง ถ้าเป็นภาษาอังกฤษวันนี้เราจะเอาชื่อภาษาไทยหนึ่งชื่อหยิบมาและชื่อภาษาอังกฤษ หนึ่งชื่อ เรียงตามอักษร อ้าว คนไหนขึ้นต้นด้วยกอไก่มีไหม มีไหม
กล้องครับ
อ่าไม่เอาแค่ชื่อไม่เอา title
ไม่เอาครับ
title ที่เป็นนำนำหน้าไม่เอาเอาเฉพาะชื่อ
นั่นกล้องครับ K
ฮะไหน
K O N G กล้อง เลขที่แปด
เอาเอาภาษาไทยก่อน เอาภาษาไทยมาหนึ่ง ภาษาไทยมาหนึ่ง
อันไหนขึ้นก่อนปอปลาซอเสือ
อ่าตัวไหนขึ้นก่อน
กับวอแหวนซอสร้างอันไหนขึ้นก่อน
ตัวไหน
ซอช้าง
ชื่อ
วอแหวนปอปลาสอเสือครับ
อ่าเอาแค่ชื่อมาไตเติ้ลแต่คำนำหน้าชื่อไม่เอาเอาชื่อ อ่า อ่า
ก่อนหมู่
ปอปลา กอไก่ขอไข่คอควาย
ชอช้างมาก่อน
ภาษาก่อน
<laughs> ใช่ไหมกอไก่ถึงฮอนฮูกไงชอช้าง นะต่อไปภาษาอังกฤษอ่ะคนไหนชอช้างเอาอ่ะชัชวานมาชัชวาน ผู้หมวดผู้หมวดมาผู้หมวดมา ผิดถูกไม่เป็นไรครับ ผิดถูกไม่เป็นไร อ่ะนั่งนั่งก่อนพระอาจารย์จะจ่อกล้องครับนั่งเลยครับผิดถูกไม่เป็นไรพระอาจารย์ไม่ว่าครับ อ่ะเอาไมค์ครับสะพายกล้องสะพายกล้องครับสะพายแล้วก็เอาไมค์เสียบครับ ครับ ต่อไปเราจะเป็นตำรวจมวลชนสัมพันธ์เอาไมค์มาเสียบครับเอาไมค์ขึ้นมา เอาไมค์จับขึ้นมาหนีไปตรงนี้ห่างจากปากเราคืบโอเคแล้วพระอาจารย์ดูกล้องครับ เตรียมมาพร้อมใช่ไหมครับ
ช่วงนี้ไม่ได้
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
<laughs> นี่เลยครับ
ไม่เป็นไรครับ
เพราะว่าช่วงที่เลือกตั้งนี่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยุ่งเลยครับ
อ่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูกครับไม่มีผิดไม่มีถูกอ่ะตัวนี้เสียงเข้าแล้ว
พูดเรื่องเอ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว
อ๋อ
เดี๋ยวมันปกติต้องต้องพูดในเรื่องที่พระอาจารย์ให้พูดนะ
ครับ
อ่าแป๊บเดียวครับผิดถูกไม่เป็นไรวันนี้วันแรกครับพระอาจารย์รู้อ่า
<laughs>
เดี๋ยวไปเดี๋ยวครับ เดี๋ยวไปเดี๋ยว กล้าแสดงออกกล้าพูดครับ ยิ่งต่อหน้าคนที่เราไม่รู้จักนั่นแหละคือการฝึกพูดเหรอครับแบบเดียวครับปุ๊บอ่ะ
ปรัชญา
อาจารย์อ่านแล้วเดี๋ยวอาจารย์เปิดไฟก่อนนะ เปิดไฟให้มันสว่างหมด นี่มันหายไปไหนตัวนี้ฮะตัวนี้มันดับใช่ไหม เหรอ อ๋อนี่ขาดเออใช่ต้องบอกเจ้าหน้าที่นะนี่อ่ะ โอเคเนาะ เอาคำถามง่ายๆเนาะ
ครับ ช่วงนี้สมองไม่ค่อยวิ่งด้วยครับช่วง
ไม่เคยวิ่งเลยชั่วโมงสุดท้ายใช่ไหม
<laughs> ครับ
อ่ะคำถามตอบคำถามท้ายบทอ่าบทที่หนึ่งง่ายสุดแล้วครับปึ๊บ
อืม
ไม่ต้องดูกระดานข้างหลังนะครับ <laughs> ดูกระดานข้างหลังนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปเดี๋ยวครับเดี๋ยวพระอาจารย์ขยายมันใหญ่ก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าโอเคครับ สิ่งที่พระอาจารย์อยากรู้ ตามที่เราเข้าใจ วิชานี้เราเรียนชื่อวิชาว่าพุทธปรัชญาเถรวาท เถรวาทก็คือ ศาสนาพุทธในแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะไทยลาวพม่าอินเดียศรีลังกา เขมร บางส่วนของเวียดนาม คือเถรวาทใช่ไหมนอกนั้นจะเป็น มหายานใช่ครับมหายานก็เยอะกว่าก็ใหญ่กว่านะ พุทธปรัชญาเถรวาทสิ่งที่อยากรู้วันนี้คือปรัชญา ความหมายของปรัชญาเราเข้าใจ ยังไงครับ มันคืออะไรครับปรัชญาตอนนี้เราพูดถึงปรัชญาก่อน อธิบายเลยครับ
ปรัชญาคือ
ครับ
เอ่อ
ที่เราเข้าใจกับที่พระอาจารย์เคยสอนมา
ปรัชญาคือคือ ถ้าแปลตามภาษาที่ศึกษามาก็คือความรู้ที่ประเสริฐความ
อืม
ครับความรู้ที่ประเสริฐแล้วก็ ความสงสัยการตั้งคำถามแล้วก็ เอ่อ การนำ เอ่อเอาความรู้มา พิจารณา กันเอาความรู้ที่ได้มาจากการเรียน เอ่อเรียนพุทธศาสนาเอา มาเป็นการตั้งคำถามแล้วก็หาคำตอบ นะครับ ปรัชญา ปรัชญาการ การ สนใจในการรักความรักในความรู้แล้วก็การตั้งคำถาม หาความรู้ เป็นวิชาที่เป็นเป็น ศาสตร์ที่ ศึกษา ในแง่มุมของปรัชญาพุทธปรัชญาเถรวาทเถรวาทคือ การนำเอาความความรู้ในพระไตรปิฎก ในพุทธศาสนามา มาศึกษา วิเคราะห์แล้วก็ตั้งคำถามหาคำตอบ ใน ในวิชา ของ พระพุทธเจ้าที่ทรงตรัสรู้ มาเป็น แนวทางการศึกษาแล้วก็เพื่อให้ได้มาซึ่ง ความรู้ คำตอบความรู้ที่ เป็นความรู้ที่ ได้ จากการสังเคราะห์ตรวจสอบ วิเคราะห์วิจัยมา ใช้ใช้ประโยชน์ต่อไปซึ่งเรียกว่า ปัญญา ครับ ในที่คือ ปรัชญา แล้วก็มีปรัชญาทาง ปรัชญาตะวันออกปรัชญาตะวันตกแล้วก็ปรัชญาในทางการศึกษาที่ นำมาศึกษาใน ใน ในในในการศึกษาของมหาวิทยาลัย ของ ที่เราได้ศึกษากันก็คือ ตอนนี้คือ ปรัชญาใน ปรัชญาตะวันออกปรัชญาตะวันตกแล้วก็ปรัชญา พุทธปรัชญาเถรวาทคือ นำเอา นำเอาข้อเปรียบเทียบของ วิชา ที่พระพุทธเจ้าที่ที่ในพระไตรปิฎกมาเปรียบเทียบกับปรัชญา พุทธปรัชญาเถรวาทก็เลยเป็นวิชาที่ นำนำเอาวิชาความรู้ทางในใน ใน พระไตรปิฎกมา ศึกษาแล้วก็มาตั้งคำถามมาเปรียบเทียบกันกับ ปรัชญา เป็นเป็นความรู้ใน เรื่องของ
มีมีอะไรจะถามผู้หมวดไหม
ของ
นี่เราเรียนร่วมกับผู้หมวดนั่นต่อไปเรามีเพื่อนเป็นผู้หมวด